สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Channel นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูสายรุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูสายรุ้งจะมาอัปเดตพื้นที่น้ำท่วมที่โคราชนะคะสำหรับปีนี้นะคะ เขื่อนลำตะคองนะคะ น้ำเยอะมากค่ะ ก็เลยแบบว่าต้องปล่อยน้ำระบายออกมานะคะ เพื่อวันนี้คุณครูสายรุ้งก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆที่อยู่ในโคราชนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังเดินทางนะคะ มาที่โคราชนะคะ จะได้รู้ว่ามีเส้นทางไหนบ้างนะคะที่ น้ำท่วมนะคะ จะได้หลีกเลี่ยงแล้วก็สัญจรกันด้วยความระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะว่ามีเส้นทางไหนกันบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวสายรุ้งจะ อัปเดตนะคะ พื้นที่ น้ำท่วมโคราชปีนี้นะคะ เป็นพื้นที่น้ำท่วมในวันที่ 20 ตุลา 2564 นะคะ ที่เพื่อนๆส่งมาให้นะคะ ว่ามีพื้นที่ไหนเผื่อ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเดินทางนะคะ ก็จะได้เป็นการสำรวจพื้นที่ไปด้วยนะคะ ว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนะคะ ก็จะมีแถวถนนบายพาสหน้าโฮมโปรนะคะ รถเล็กนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ควรเข้าไปตรงนั้น แล้วก็มีอีกเส้นทางแถวถนนช้างเผือกค่ะทุกคน หน้าโรงพยาบาลมหาราชนะคะ รถเล็กนี่ผ่านไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ถนนสุระ2นะคะ รถเล็ก <laughs> ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็มีแยกพีกษัตริย์นะคะ ทางที่จะไปประโดกค่ะทุกคน รถเล็กควรหลีกเลี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็เส้นถนนมิตรภาพ เส้นเมรี่นะคะ หน้าบขส.ใหม่ แยกพีกษัตริย์น้ำท่วมแบบสามารถวิ่งได้ เลนในนะคะ เลนนอกก็จะถูกน้ำท่วมแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เป็นเส้นมิตรภาพหน้าตลาดสุระนะคะ น้ำท่วมเลนนอกนะคะทุกคน ถนนสุรนารายณ์ค่ะ หน้าคลังวิลล่า แถวในบ้านเกาะ สัญจรได้เลนเดียวนะคะ แล้วก็มีซอย 11 หน้าเทคโนค่ะ ถนน 30 กันยานะคะ ฝั่ง สุรนารายณ์นะคะ ถนน หลัง มหาราชนะคะ รถเล็กผ่านไม่ได้เลยนะคะ เส้นถนนประปานะคะ หลังมหาราช หลังโรงพยาบาลมหาราชนะคะ รถเล็กผ่านไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะมีแถวซอยหลังเซ็นทรัล พลาซ่านะคะ หมู่บ้าน VIP หลังเซนต์แมรี่นะคะทุกคน ถนนมิตรภาพซอย 4 ค่ะ แล้วก็ในซอยชุมชนมหาชัยนะคะ ฝั่งที่แถวติดริมคลองนะคะ แถววัดสารลอยนะคะ อันนี้ท่วมแล้วนะคะทุกคน หลีกเลี่ยงเส้นทางได้นะคะ แล้วก็มีซอยวัดท่าตะโกนะคะ เส้นหลังเทอร์มินอล 21 นะคะทุกคน แล้วก็มีซอยบุมะค่าหลังเดอะมอลล์นะคะ อันนี้คือเป็นเส้นทางที่น้ำท่วม นะคะ ในพื้นที่ต่างๆที่คุณครูสายรุ้งได้กล่าวมานะคะ ก็ เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ หลีกเลี่ยงเส้นทางที่น้ำท่วมด้วยนะคะ เส้นทางไหนที่รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงด้วยนะคะ ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกทุกคนเลยค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ จากคุณครูสายรุ้งนะคะ
อยู่บ้านสั่งแหนมเนืองมากินค่ะทุกคน ตอนนี้ Delivery ค่ะ วันนี้น้ำท่วมโคราชนะคะ ทุกคนอยู่บ้านค่ะ แล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมพอดีช่วงนี้โชคดีนะคะ ที่ไม่ได้ไปทำงานค่ะ เป็นความบังเอิญที่แบบพอดีพอดีเลย โรงเรียนหยุดปิดเทอมพอดีค่ะ ก็เลยได้อยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปลุยน้ำแต่ว่าก็ได้อัปเดตบรรยากาศเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะ หลายๆคลิปวิดีโอที่ทางเพื่อนๆส่งมาให้ดูกันนะคะ ก็แบบว่าท่วมหลายพื้นที่เลยนะคะ ไปไหนมาไหนก็เดินทางระมัดระวังด้วยนะคะ ศึกษาเส้นทางด้วยนะคะ ว่าตรงพื้นที่ไหนไปได้บ้างนะคะ วันนี้ใส่ลุงอยู่บ้านค่ะก็เลยสั่ง เดลิเวอรี่นะคะแหนมเนืองวีทีมาทานที่บ้านนะคะ ชุดเล็กค่ะ 199 บาท มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ได้มาแล้วค่ะเมื่อกี้ Food Delivery มาส่งถึงบ้านเลยค่ะ ชุดนี้ชุดเล็กนะคะ 199 บาทนะคะ แล้วก็ได้รับส่วนลด 50 บาทด้วยนะคะ ก็เหลือ 158 บาทค่ะทุกคนรวมค่าจัดส่งด้วยว้าว นี่เลย นี่ค่ะ หั่นมาให้เรียบร้อย จริงๆว่าจะสั่งแบบมาหั่นเองนะคะ ตอนนี้ลืมบอกเขาไป ก็เลยเป็นแบบเขาหั่นมาให้นะคะ นี่ ได้แหนมเนือง1กล่องนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คือผักสดนะคะ ผักสด ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ อะไรอีกนะ คน นี่ค่ะ ก็จะเป็นพวกเครื่องเคียงต่างๆ ไว้กินกับแหนมเนืองนะคะ ก็จะมีอะไรคะ มีกล้วย กล้วยดิบ มีกระเทียม มีพริกสด แตงกวา แล้วก็มะม่วงนะคะทุกคน ว้าวอันนี้ แถมชามาให้อีก1ขวดนะคะ โอ้น่ารักมากเลยค่ะอันนี้คือร้านแหนมเนือง VT สาขาหน้าราชภัฏค่ะทุกคน ค่ะแล้วก็มีอีกมีน้ำจิ้ม นี่ น้ำจิ้ม จากยี่ห้อของ VT แหนมเนืองค่ะทุกคนนี่น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะแป้งแหนมเนืองนะคะทุกคน อะไรอีก โอ้อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบ เขาแบ่งใส่ถุงมาให้ แล้วก็มี ถั่วลิสงคั่วบดนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็คือแหนมเนืองนะคะสำหรับมื้อเที่ยงสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารมื้อเที่ยงสำหรับวันนี้ของคุณครูสายรุ้งนะคะแหนมเนือง VT นะคะเป็นเมนูสุดโปรดที่คุณครูสายรุ้งชอบกินมากๆเลยค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินแหนมเนืองก่อนนะคะทุกคนวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Channel ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ